นึกรักแม่ดอกบัวงามแม่สวยแท้พี่เฝ้ายืนแล ชะแงตามรูปทรงนงรามไม่ได้เสริมเติมแต่ง
เมื่อได้ฟังคำพูดตอกย้ำไม่ยังหยุด
ขอบคุณครับ
เจ้าชู้ ที่สุดไม่นานเท่าไร ก็ได้แน่ โอ้พ่อ คนดี ไม่ทันถึงปีก็เปลี่ยนแปลงตลบตะแลงพูดจากโกหกให้ตกตะลึง
ไม่เปลี่ยนหรอก รักปากใจ พี่ชายขอบอกไม่หลอกเล่นปิ้นปอกให้ทราบซึ้งทราบซึ้ง
ไม่ทราบซึ้งซ้ำซากไม่เชื่อลมปากสักนิดหนึ่งพอลองคำอ้ำอึงเลยถูกเด็ดดึงแก้มแดง
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึง มาหอมหน่อย
ลองขอ ไม่บ่อยไม่ได้หน่อยก็ได้แน
แม่ดอกบัวตูมพี่กล้วยนุ่มมาซุ่มแสง
่ ไม่ต้องหวาดระแวงไม่มีแมลงมาห่วง
ไม่มีแน่นะ
บั ว ไม่มี
ขอหอมหน่อยได้ไหม
อ้าว หอมทุกวันไม่เบื่อหรือไง
มันไม่เบื่อหรอกวันนี้มันเป็นวันพิเศษ รักปากใจ พี่ชายขอบอกไม่หลอกเล่นเป็นปอกให้ทราบซึ้งทราบซึ้ง
ไม่ทราบซึ้งซ้ำซากไม่เชื่อลมปากสักนิดหนึ่ง
เชื่อเถอะ
พอลองคำอ้ำอึงเลยถูกเด็ดดึง แก้มแด
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงมาหอมหน่อย
ง ลองขอ ไม่บ่อยไม่ได้หน่อยก็ได้แน่
แม่ดอกบัวตูมพี่กล้วยนุ่มมาซุ่มแสง
ไม่ต้อง หวาดระแวง ไม่มี แมลงมาห่วงบัว
ขอเสียงกรี๊ดให้กับเขาหน่อยครับอ่า
อ๋อ พอแล้ว
เดี๋ยว สี่ปีแล้วต้องหอมสี่ที
ขอบคุณค่ะ
นี่คือองค์มัสวินและอินทิรา
สิบนิ้ว น้อมนำ จำต้องเนียน ต่างทูบและเทียน กราบท่าน ขอ อภิวัน วอนไว้ มาฝากกันไว้ ความหวัง
สิบนิ้ว นเนชนก ขอหยิบยก วอนไว้ น้องน มาฝากหัวใจ ขอความ รักใคร คับข้าง
จงรับเป็นลูกถ้าถูกจริต ช่วยส่งเสียงกรีด ดังๆ ขอบคุณครับ
และพบกับดาวตลกที่ติดดินแต่บินได้ครับน้องเติ้ลโนออน
สวยสวยสวย สวยจริงเจอยิ่งถูกใจ
หมอปรีดาตีฟ้าบารมี
ใส่ใส่ใส่ พี่อยากเข้าใกล้คือโกงแต่หล่อบ้างไหมถามเยื่อใยชมโยงลิเกทางโลงเตือนบอกตรงๆหล่อสุดแล้วน้องลือลือลือน้องลืออย่าเพิ่งใจร้ายไหนไหนไหนจะมีสาวไหนยกย่องพระเอกออกมาเธอทำท่ายืนมองตัวโจ๊กตกลองมายังไม่มองมนมองจริงๆวันนี้เธอใส่กระโปรงพี่พูดตามตรงพี่ชอบชอบ
นั่นแน่
หากคิ้วเกือบถึงปกหูพี่นั้นมองดูยิ่งชอบชอบ
เฮ้ยอะ
น้องจ๋าแล้วไปเที่ยวกันไหมอภูเก็ตเชียงใหม่
นั่นแน่
จะพาเธอไปสุรินทร์พาไปขี่เครื่องบิน จะพาเธอไปลำปางพาไปดูช้าง
ขอบคุณดับครูด้วยนะ
จะพาเธอไปยะลาไปถูกยิงเบ้าตา ไปกับพี่เถิดแม่ทุนหัว
นั่นแน่
ไปกับพี่เถิดแม่ทุนหัวเดี๋ยวพาไปขายตัว
โอ้ย
ขอชอบ
ตัวอีฮะ
ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับ แม่
ขอบคุณมากครับแม่
แม่ใส่สร้อยเส้นเบลเลอร์เลยแม่อย่าเดินไปห้องน้ำคนเดียวนะ
ทำไมอ่ะ
ดักได้แล้วก็ตบขาดเลย
เออ
ขอบคุณมากนะครับ
ตามไป กูรู้
สวัสดีครับชาววัดเอ้ยลิเกเราไปทำอะไรข้างล่างเยอะแยะวะนะ
เขาไปแจกไม้ทำบุญ
อ๋อ ตกใจนะครับ
เออ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ครับ
ที่มีรางวัลมอบให้โดยที่ผมไม่รู้เลย
ทำไมอ่ะ
เซอร์ไพรส์เกินไปไหมครับแม่ขอบคุณมากนะครับ
มึงนี่นะ มึงนี่นะไอ้เติ้ล
คุณแม่เซอร์ไพรส์เกินไปไหมครับ
เออ เซอร์ไพรส์รางวัลแม่
ใช่ ขอบคุณมากนะครับ
ติดโซเชียลจริงๆเนี่ย เออสาสาแถวบ้านเขาเรียกสา
สาอะไร
สาอะไร
อะไรนะแม่ พอแล้วแม่เดี๋ยวเขาไม่มีที่ยืนเดี๋ยวเขาอายกัน <laughs>
<laughs>
ก็ตอนนี้นะครับก็ให้ศิลปินนะครับทีมงานบ้านบารมีนะครับไปออกออกไปแจกไม้สวรรค์กันนะครับร่วมทำบุญกันนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับท่านนายกนะครับสุพจน์งามสง่านะครับที่จัดหาทีมงานบ้านบารมีมาทำการแสดงนะครับก็เงินนี้นะครับที่ได้ก็จะร่วมทำบุญกับทางวัดหรือว่าทางโรงเรียนโคกขี้หนอนนะครับก็ถือซะว่าร่วมทำบุญกันกับทางวัดและทางโรงเรียนนะครับทีมงานบ้านบารมีนะครับซึ้งใจเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กลับมาทำการแสดงที่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้แม่ๆพี่ๆก็ยังให้การต้อนรับเป็นอย่างดีวันนี้นะครับรับรองว่าให้ชมให้จบในท้องเรื่องจะไม่ผิดและพลาดหวังอย่างแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้ชมลิเกยังมีความสุขนะครับขอบพระคุณนะครับ
เสียงปรบมือสักนิดหนึ่งครับ
มือหน่อยจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
รางวัลรางวัลสองคนขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มีให้
อ่ะอันนี้คือ แม่
ขอบคุณครับ
อันนี้ให้รางวัลหรือให้ฉันติดเนี่ย
เขาให้เอาไปเอาไป
ขอให้เอาไปใส่กระถาง
ใส่ผ้าป่า
อ๋อ
ขอบคุณครับ
เออ แล้วเรียกใครไม่เรียกเรียกน้องมอสก็ตกใจถึงว่าให้รางวัล
พี่นุ
ครับ
รางวัล ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่นะครับที่ติดตามมาจากทุกสถานที่นะครับขอบพระคุณนะครับ
วันนี้ ครับ
เขานั่งกันติดเก้าอี้ดีเนาะไม่ลุกกันเลยอ่ะ
อินทิรา วันนี้เราทั้งสองคนครองรักกันเป็นเวลานาน ไม่ว่าวันข้างหน้า จะพบเจออุปสรรคสิ่งใด ข้ามัสวิน จะขออยู่เคียงข้างเจ้าไม่หนีจากเจ้าไปไหนอย่างแน่นอน
หม่อมฉันสัญญาเพคะ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น หม่อมฉันอินทิราจะอยู่เคียงข้างเจ้าพี่ตลอดไปเลยเพคะ
แต่ว่าวันนี้มาถึงเวลาที่เราทั้งสองคนต้องแยกทางกัน จากกันครั้งนี้จากกันแค่กายหัวใจเราจะไม่จากก่อนจากพี่จะมอบสร้อยเส้นนี้
แหวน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 
แหวนแหวนแหวนแห
กูคิดไม่ผิดเลย
เออ
เดาไม่ถูก
ก่อนจากพี่จะมอบแหวนวงนี้ให้เป็นแหวนแทนใจ ยามพี่เห็นหน้าอินทิราคาใดพี่ต้องเห็นแหวนอยู่ในมืออินทิราคานั้นดูแลตัวเองให้ดีนะอินทิราข้ารักเจ้าครบรอบสี่ปีแล้วนะ
แน่
โชคดีนะ สักวันหนึ่งเราจะได้พบกัน
ได้พบกันแน่นอนเพคะ
จ้ะ
รักษาพระวรกายด้วย
เจอกันทุกวันนี้คิดถึงกันอีก
ขอบคุณนะคะ
ความรักของมัสวินที่มอบให้กับอินทิรา
ไป
จึงฝากแหวนวงนี้ไว้